จะกลับแล้วเจ้าจะกลับละ
แม่นละเจ้าได้เวลาปิ๊กออกจาก หมู่บ้านไร้แผ่นดินแล้วละเจ้า ตอนนี้กำลังขนของขึ้นเรือโดยสารเจ้า
ได้เพื่อนใหม่นะคะจากขอนแก่นเจ้า อันนี้ชื่อสีทอนเจ้านี่ชื่อ
น้องนางค่ะน้องนางอันนี้น้องโสภาค่ะโสภาค่ะจากขอนแก่นค่ะ
น้องนาง อันนี้น้องโสภานะคะ จากขอนแก่นนะเจ้าขอนแก่นเชียงใหม่อยู่ใกล้กันเจ้า
เมื่อถ่ายตัวเจ้า
อันนี้น้องแตงอ่อน
น้องแตงอ่อน
แล้วนี่นี่น้องอย่างเจ้า
น้องเพนเจ้า
น้องเวนเจ้าขอนแก่น
อันนี้น้องอะไร
ขอนแก่น
เชียงใหม่
ข้างหลังอันนี้น้องอะไรข้างหลังเนี่ย
เจ้าน้องพึ่งพาเจ้า
อ๋อน้องพึ่งพานะเจ้า
ขอพึ่งพาหน่อยนะ
น้องพึ่งพาคนสวยเจ้า
ไม่สวยไม่รอสิ
เจ้าแล้วปากันไหนใหม่เนาะ
จ้า
จ้า บาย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 บ้านไร้แผ่นดินมุมทะเลจันทร์บายบายเจ้าสุมาเตเนเจ้าอ่า บาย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 มุมทะเลจันทร์นะเจ้า ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีก กลับมาอีกกลับมาอีกจ้า เดี๋ยววันหลังจะกลับมาอีก จ้า อ่า เอ๊พร้อมเดินทางกลับเจ้าพร้อมเดินทางปิ้งเชียงใหม่นะเจ้าตั้งหลังเอ๊
นั่นเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่อบอุ่นขนาดเจ้า น้องๆจากมุมทะเลจันทร์มาส่งขึ้นเรือหางยาวเจ้าเพื่อจะเดินทางออกจากบ้านไร้แผ่นดิน
เอ๊ วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ ข้างหลังข้างหลัง จ้า ขอบคุณจ้าอ๋อ มารยาทดีเนาะ
นี่เลยเจ้ามารยาทของคนไทยเฮา ไปก็ฮื้อหูจักลามาก็ฮื้อหูจักไหวอย่างอี้แหละเจ้า หลังจากนั้นเรือโดยสารก็ปาเฮามุ่งหน้าปิ๊กย้อนคืนไป เพื่อจะไปยังต้าเรือที่อำเภอกลุ่ง ซึ่งเป็นท่าที่เฮาลงเรือมาตะวานนั่นเลยเจ้า ในขณะที่เฮานั่งอยู่บนเรือนั้นพอไปส่องฟากฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเรือก็จะหันว่าจะเป็นทุ่นเจ้า คล้ายๆกับขวดน้ำหรือกระติกน้ำใหญ่ๆซึ่งที่หั่นคือที่เลี้ยงหอยแมลงภู่เจ้า
จะกลับอย่างปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะไปแวะที่หาดเจ้าหลาวแล้วพักที่ฮั่นหนึ่งคืนเจ้า
ในคลิปที่ผ่านมาได้ลัดเลาะไปตามหมู่บ้าน ก็จะหันถึงความสะอาดของน้ำทะเลที่บ้านไร้แผ่นดินแห่งนี้นะเจ้า น้ำสะอาดสะอาดอย่างอี้เจ้า เปิ้นว่าเหมาะสำหรับเป็นที่เพาะพันธุ์หอยแมลงภู่ ซึ่งเปิ้นก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเปิ้นเจ้า หอยแมลงภู่นี่นะเจ้า บางชนิดเปิ้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีในแหล่งน้ำกร่อยหรือน้ำจืด บางที่ก็เป็นน้ำเค็มเจ้า แต่ว่าสภาพของน้ำเนี่ยจะต้องคงความจืดหรือคงความเค็มไว้อย่างน้อยๆเป็นเวลา เจ็ดถึงเก้า เดือนในรอบปีเจ้า หอยแมลงภู่เปิ้นถึงจะชอบ และควรจะปลอดภัยจากกระแสน้ำแล้วก็แรงลมต่างๆ รวมทั้งน้ำเน่าเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วยเจ้า
จะลงเรือแล้วเด้อ
เวลาจะไปเหมือนไก่จะบิน เวลาจะมาเหมือน หมดแรงไงเที่ยวจนเหนื่อย
อู้ถึงหอยแมลงภู่อยู่ยกยกยก นึกว่าจะได้กินหอยแมลงภู่ เป็นว่าบัดใจเจ้า ขึ้นจากเรือแล้ว เฮาไปต่อที่ทุเรียนเจ้า
เจ้าไปได้พ้องเจ้าลำกับเจ้า อร่อยนะเจ้า
สุดยอดเลยเจ้า
สุดยอดเลยนะเจ้า
คุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าที่สุด
อันนี้กระดุมกระดุม
แล้วแล้วสามคนที่มากินกับเจ้า
มาส่งครับมาส่งมาส่งขึ้นรถครับ
อ๋อมาส่งขึ้นรถอ๋อมันมายืนพอพ้นมาได้เนาะ
มากินประจ
ลำกับเจ้า
เนี่ยกำลังจะกิน
กำลังจะกินเจ้า กินให้อิ่มเด้อกินให้อิ่มนะเจ้า
มันน่ากินขนาดเลย
น่ากินขนาดเนาะ
เจ้าเนี่ย
พันธุ์อย่างก็
พันหมอนเจ้า
พันหมอนกะ
แม่นหมอนเจ้า
แม่นหมอนกะเจ้าอันนี้พันกระดุมกระดุมกระดุมเจ้าคุณป้าป้าเป็นไหนพ้องเจ้า
พูดได้เตือนเต็มปาก
บะบะบะทั้งอู้เธอเสียเวลา
เสียเวลากินเสียเวลา
วันละคนสวยมากินกันนะ
เสียเวลาแท้ๆเลยมาสัมผัสเลยนะเสียเวลาขนาดเลย
เออเนาะนั่นน่ะนั่นน่ะลำกับเจ้าลำนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวก็กำลังแกะมาครับ
คุณดา มีทุเรียนบริการอย่างไรพ่อ
ครับอร่อยนะครับเนี่ย
เจ้า
เป็นคณะแรกที่ได้ทานทุเรียนเลยนะครับวันนี้ครับ
เจ้าอันนี้พันธุ์อย่างเจ้า
กระดุมครับผม
พันธุ์กระดุมนะเจ้าโอ้ละโอเคโอเคมากินแฮมมากินแฮมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สัมภาษณ์ควายเด้อ
อันนี้เป็นการจิมทุเรียนต้นฤดูกาลเจ้า จริงๆแล้วช่วงนี้ทุเรียนเปิ้นกำลังจะเริ่มสุก แต่ว่าบะสุกนักเด้อเจ้า ส่วนในก็จะมีน้อยน้อยๆนับเป็นโชคดีเจ้าที่เฮาได้มาจิมทุเรียนต้นฤดู อันนี้ทุเรียนพันธุ์กระดุมเจ้า
สุดยอดเลยเนาะเจ้า
เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้มาทานนะคะ อร่อยมากๆ อร่อยกว่าที่เราไปกินเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะคุณตู้ไปได้บ้าง
คนถ่ายคลิปอะได้กินหรือยัง
ยังค่ะยังยัง
หวานมันอร่อยสมชื่อทุเรียนจันทร์เป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุด
เลยคะโอ้ พี่พี่สองพี่สองนี่สองคนที่ไปไหนพ้องเจ้า
ล้ำขนาดเลยเจ้าขนาดเลยค่ะ
ล้ำขนาด กินติ๊กๆเนอะ
ฟินสุดๆเลยค่ะ
คนกินนี่คนให้กินจนอิ่มว่ะ
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าก็จะกินบ้างนะเจ้า เดี๋ยวขอข้าเจ้าข้าเจ้าขอขอขอสักกีบน้องน้องป้าขอกีบหนึ่งสิลูก กีบอ่ะนะ เออได้กีบนะ
มันถึงเป็นกีบมันหรอก
เอามันถึงเป็นกีบขอบคุณมาก ได้มาแล้วเจ้าภู นั่นน่ะกีบก็ภูนะ
เออเอามาเป็นกีบนะ ตะวากว่าแฮม
เจ้ากินหรือยังครับพี่พี่สาธิตกินหรือยังเจ้า
อร่อยครับ
รสชาติไปได้พ้องเจ้า
เยี่ยมเลย
เอาได้แหมนะเจ้า
ครับ
เจ้าเจ้า
ได้กินตึงปูได้ดูตึงเหยี่ยว ได้ล่องตึงแป เปียะบะลอกซอกแซก เล่นตึงน้ำ โอ้ยม่วนแท้ม่วนว่า และก็มาปิดตายด้วยที่ ทุเรียนพันกระดุมเจ้า กันอยู่ร่วมกันในสังคม และความสุขเล็กๆแบบนี้เป็นความสุขที่หาได้เจ้า ส่วนตั้นที่มามีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมอย่างอี้ ก็มาเป็นอย่างเจ้า ดูคลิปอี้กับเพลินหูเพลินตาและเจ้า เพราะ วิธีการหาความสุขของคนเฮา บ่เหมือนกัน แม่นก็เจ้า